ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ แอดมินก็ได้เดินทางมาคำชะโนดเนาะ แดนพรหมประกายโลกครับ แดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ มาขอพรขอบารมีปู่ ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาครับเนาะ ก็ มา ขอพรขอโชคขอลาภนำปู่เพิ่นครับ ผมมาเบิ้งบรรยากาศครับคนกำลังไหลเข้ามาครับ คนกำลังไหลเข้ามาครับ
ว่าดูดิว่ามีเปล่า
ต่างคนต่างเดินทางมาครับทุกสารทิศเนาะ ก็สิมีแนวทางอีหยังกลับไปเบิ้งครับแอดมินสิได้ถ่ายให้เบิ้ง ว่าสิมี แนวทางบ่เสี่ยงโชคอีหยังบ่ มีตัวเลขมาฝากแอดมินบ่ ถ้าไปซองเบิ้งนำกันครับ มาชมบรรยากาศไปนำกันเนาะ เดินทางไปนำกันครับ ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภ ผู้ใดอยากมาขอพรปู่ย่า ก็ เดินทางมาได้เลยครับ วังนาคินครับคำชะโนดครับ อยู่บ้านดุงเนาะ ครับมาเบิ่ง บรรยากาศครับ คนหลายครับคนหลายลังไหลเข้ามาครับ สำหรับตัวเลขกะ แอดมินจะเลยเราหาให้ครับว่า มีตัวใดเนาะ เพราะคำชะโนดปู่เพิ่นจะเมตตาให้ตัวใด เป็น แนวทางเสี่ยงโชคครับไปรับชมรับฟังกันนำกันได้อครับเด้อ ครับ
เอาผู้ใดอยากใส่บริการนะคะทั่วรอบเกาะค่ะ นี่ค่ะ
สุดยอดครับ
หน้าตาเพื่อนค่ะ
นี่ครับสุดยอดครับ
ซื้อว่าปลายังวะค่ะ
ปลาศักดาหีบแก้วครับผม
ปลาศักดาหีบแก้วนะคะ
ดูใน TikTok ได้เลย
ปลาศักดาหีบแก้วค่ะ Amazing นะคะ
Amazing
Amazing ทัวร์ค่ะเมื่อกี้นี้
Amazing คำชะโนดคันนี้เลยครับผม
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณช่องทุกช่องเลยครับผมครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไป จุดคัดกรองทุกวันนี้เป็นจุดคัดกรองครับ คัดกรองไปที่จุดคัดกรองแล้วก็จะเข้าไปในพ่อปู่ ศาลพ่อแม่ย่าคำชะโนด ก็จะมีรถสามล้อคอยบริการแบบนี้นะครับเต็มเลยวันนี้คนเยอะครับวันที่11วันอาทิตย์ที่11ครับเดือนตุลาคม พรุ่งนี้ก็หยุดน้อยพรุ่งอีกคืนนี้ก็หยุดวันแต่ว่าหยุดจนเดี๋ยวว่าหยุดเราเอง
อ๋อหยุด
หยุดเราเอง
อ๋อ
วันนี้วันที่ 13 เป็นวันหยุดของรัชกาลที่ 9
ครับ
วันในหลวงหัวนักบครับรัชกาลที่ 9ครับผมด้านนี้เป็นวัดครับคุณพี่ ด้านนี้เป็นวัดสิริสุโธคำชะโนดครับผม ด้านนี้เป็นที่ท่องเที่ยวแล้ว ตรงที่ในวัดมี15 ไร่ตรงนี้น้องที่จะไปหมดวันนี้352 ไร่ไม่ได้บอกไว้นะครับ352
352 ไร่นะคะ
ครับผม อันนี้ก็คือด้านนี้จะเป็นวัด เป็นทางวัด อันนั้นคือศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับ ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ อันนี้ทางเข้าเข้าไปหรือยังครับหัวหน้าเข้าไปหรือยัง
ไปแล้วค่ะ
เข้าไปแล้วด้านในเนาะด้านในก็คือทางเข้า วังนาคีเกาะคำชะโนดครับผม ด้านนี้จะมีเสื้อผ้าอาภรณ์เสื้อคำชะโนดเสื้อของฝากจากคำชะโนดนะครับ สำหรับวันนี้ก็นั่งเบอร์300เบอร์52ครับนี่ด้านหลังจะมีเบอร์ 52นี่ครับเบอร์ 52 เบอร์โชคเบอร์หมานะครับ
เบอร์ 52 ค่ะท่านผู้ชม กำลังจะพาเรา กำลังจะพาเราชมนะคะรอบ
ออก YouTube ไปหนึ่งทีแล้วครั้งหนึ่งก็หนุ่มโจยมนีมาออกให้ครับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อ
นั่งคันนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่งเบอร์52ก็ได้ออก YouTube ออกได้หนึ่งวันลูกค้าเต็มเลย
<laughs>
เพราะว่าพี่มารับคุณนะคุณรู้จักได้ไง ก็ดูเบอร์คนตอนที่คนจำลง YouTube มาเลยสุดยอดเลยครับที่ครับหออันนี้คือกุฏิพระครูประจำตำบลบ้านม่วง
เออ
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีกุฏินี้ก็คือกุฏิรองเจ้าคณะอำเภอ
ค่ะ
รองเจ้าคณะก็มี4 องค์นะครับอันนี้ก็มีอีกองค์หนึ่งที่เป็น ก็คือรองเจ้าคณะอำเภอ อันนี้ก็จะไฟใหม่ดูก่อนเด้อ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าประตูเข้าแรกของประตูเข้า ประตูออกวันนี้เป็นทางคัดกรองเป็นจุดคัดกรองแล้วครับวันนี้คนเยอะ เนื่องจากว่าหยุดติดต่อกันที่ผมพูดให้ฟังนี่แหละวันพรุ่งนี้ไม่ใช่วันหยุดแต่ก็หยุด
ค่ะ
ครับผมเนื่องจากว่า ลางานมาก็ชดเชยไปเลยนะครับ
ค่ะ
เอาไปทางนี้ก็บ้านดุงครับบ้านดุง
เลี้ยวขวาบ้านดุงนะคะ
เลี้ยวขวาบ้านดุงเลี้ยวซ้ายก็จะไปเลี้ยวซ้ายทางนี้ไปสว่างแดนดินแต่เราไปอ้อมเกาะด้านนี้นะครับ
เราจะเลี้ยวซ้ายค่ะ เราจะไปทาง ค่ะ
ไปเที่ยวรอบเกาะ
เราจะไปเที่ยวรอบเกาะค่ะท่านผู้ชม
ทางหน้านี่ก็จะเป็นจุดคัดกรองจุดคัดกรองเข้าก่อนเข้าบางคนก็จองออนไลน์มาก็จะนั่งตรงนู้นคนที่ไม่จองออนไลน์มานั่งตรงนี้จุดคัดกรอง เปิดเข้าก็7:30 กว่าจะได้เข้าก็2 โมงครับด้านนี้คือตรงที่รอกันนะครับจุดรอจุดคัดกรองนะครับ
คัดกรอง
คนที่จองออนไลน์มาจะนั่งฝั่งนี้นะครับนั่งออนไลน์มา
อ๋อ
แต่ช่วงรอเวลาตอนเช้าๆผมก็จะพาอ้อมเกาะก่อนเนื่องจากว่าเขารอคิว2 โมง 3 โมงครับ
ค่ะ
ด้านที่เป็นลานรถตู้รถทัวร์นี่รถทัวร์ออกไปเยอะแล้วครับ ช่วงออกพรรษาก็แข่งเรือตรงนู้นครับเรือเล็กฝีพาย 3-4 คนเรือใหญ่
มีแข่งเรือพร้อมบ่ค่ะ
มีครับด้านนู้นนะตรงนี้หลังรถทัวร์นี่ มีฝีพาย4
ค่ะ
คนแต่แข่งเรือใหญ่ด้านนู้นครับที่เราจะไปหนองทุ่งใหญ่ครับอันนี้จะได้เห็นครับอันนี้คือ ลานรถตู้รถทัวร์วันนี้รถทัวร์เพียบ เนื่องจากเข้ามาจาก กฐินครับ มาจากกฐินแล้ว ก็มาแวะคำชะโนด
ค่ะ
มาแวะคำชะโนดเพื่อจะ มาขอพรพ่อปู่แม่ย่าเสร็จแล้วก็ไปจังหวัดอื่นต่อ
ค่ะ
บางคนก็เข้ากฐินหลายวัดครับนี่คือรถทัวร์ไปแล้วบางส่วนอันนี้มาใหม่ มาใหม่ครับมาใหม่เรื่อยๆครับ
ข้างในนะคะ รับของไหว้ลงไปด้วยไหมคะ รับไปด้วยไหมจ๊ะ รับของไหว้ด้วยค่ะของไหว้ไหมคะ
ครับ
สมุนไพรก็มีนะครับ
กำลังเดินทางนะครับกำลังเดินทาง
ไทยก็มีนะจ๊ะ
ศาลเก่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องยิงหารวย
เอามาหารวย ปู่ย่ามาหารวยมา ปู่ย่า
วันนี้พาผมมาทำ เข้ารางวัล
คนใดจะแวะนะคะ
ปกติทำใช่ทำพิธีเสร็จจะไม่
อันนี้ก็เป็น
อันนี้ฝันว่ายกถาดข้าวมาให้คนกินก็แสดงว่าเลขเข้า แต่ถ้าให้แค่ฟันเลยก็ฟัน31อะค่ะ
31อันนี้ขี้เลย
เป็นเลขศาลเก่าคำชะโนดนะครับเด้องวดประจำวันที่ 16 ตุลา63ครับ
ยังวัน กันเยอะ เดี๋ยวมันคงยุ่งอยู่ถ้าออกมันส่งมาให้แล้วแหละ หลวงพ่อรวยน่ะ ค่ะค่ะ เอาแบบเดิมป่ะ โอเคค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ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  ฝันมือวัน เลขเราจะมาจากความฝันนะคะไม่ใช่มาจากแบบ มานั่ง
อ๋อ อันนี้เป็นเลขความฝัน
ค่ะเพิ่นจะเขาฝันบอก มือตักบาตรเทโวโลหนะฝันเศร้านะฝัน เพิ่นให้คนของเพิ่นแลนมาซื้อเลข9559อยู่จ้ะ
อืม
ไปว่าเลขมันออกวันพระเขาแล้ว8ใส่
ครับ
ค่ะ อัน เลข560นี่ คือว่า มันเป็นพ่อสอที่เผาในหลวงเราเก่าเขาเนาะตอนแรกว่าสิบ่จัดบานนี้เพิ่นมือนั่นออกพรรษาหนูซื้อปูใหญ่มากหนูสิมาจุดถวายปูยา ก็เลยอยู่ผู้เดียวเลยบ่กล้าจุดก็เลยเชิญปูยาไปบ้านไปเบิ่งที่บ้านน่ะนะเพิ่นเลยขอไป3ลูก ไปจุดอยู่ธง พอจุดแล้วมีงูเห่าเพิ่นเลื่อยออกมา เพิ่นแพร่ขึ้นเลยเพิ่นไปคดอยู่ใต้ทะเบียนรถ650เป็น650คอยเอาตรงๆเลย560ก็เลยว่าถ้าเป็นพุ่มอยู่นี่ก็ให้ฮุบเบียลงแล้วก็เลื่อยออกไปนะเพิ่นก็ฮุบเบียลงแล้วเพิ่นเลื่อยออกไป เพิ่นไปแพร่เบียอยู่ทะเบียนรถ650
ครับ
เลข31 2มือก้อนนี่ค่ะฝันว่ายา เพิ่นมาเพิ่นว่าในฝันนั่นว่า เพิ่นเอาเลขหยัง31เพิ่นว่า
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความฝันของ คุณป้า ลอตเตอรี่คนขายลอตเตอรี่อยู่เกาะคำชะโนดนะครับ
จ้าแคทสารเก่าคำชะโนด
ครับ ผู้ใดอยากได้ลอตเตอรี่แล้วเพิ่นก็ตามเบอร์นะครับเด้อมีเบอร์
บ่แม่นเด้อันนั้นเบอร์ธนาคารเด้นั่น
แม่นบ่ครับ โอ้เบอร์ธนาคาร เจ้ <laughs> เจ้มาเลขบัญชีเจ้
ค่ะลองเสียงเบิ่งก่อนค่ะถูกกันนี่ก็ค่อยมาค่ะ
ครับ ครับผม
เฮาอยู่กับปูมา6 ปีแล้วจ้ะ
อืม
เลขก็ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้ได้งวดหันเพิ่นเข้าฝัน ซื้อให้แน่ซื้อบ่ได้ซื้อให้แน่ซื้ออีหยังซื้อเลขตัวใด495ว่าซั่น
โอ้ เพิ่นบอกเจ้
เพิ่นจะบอกหนูเป็นโตค่ะบ่เพราะว่าบ่ให้ตีให้หยัง ว่านี่เฮ็ดพิธีขอเพิ่นเมื่อคืนข่อยฝันก็ฝันจังสิจะว่ามันเข้าบ่ล่ะ เขายกถาดพระเขามั่งสิถาดแบบใหญ่อ่ะ เขายกถาดพระเขามาว่างไว้เขาก็นั่งกินอยู่ บานนี้ละมีเด็กหน่อยผู้ชายผู้หนึงเพิ่นนั่ง เด็กหน่อย น้อยล่ะค่ะนั่งกินกินบ่เศร้าเลยจนเฮาว่าเอา คือกินเลยคิดว่าถาดพระเขาก็คือ เลขมันเข้า เลขยางเลข31นี่ได้ข่าวมาว่าคนหาซื้อบ่ได้มันเป็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะมันก็1331อยู่แล้ว
โอ้เด็กเล็กหน่อยนะครับ
มันซื้อบ่ได้เนาะ31อ่ะ
อืม
แต่ก็ฮู้แต่ว่าเลขมันเข้าก็ยกพระเขาถาดแบบใหญ่มากข้อยก็บ่ฮู้ว่าใน3ชุดนี่มันจะเข้าตัวใดแต่ข้อยมัก31เพราะว่าเด็กน้อยผู้ชายนี่กินบ่หยุดเลย
อืม อืม
มันตรงกับเลขยาเพิ่นไปซื้อนะในฝันน่ะ
โอ้คือมักตัวนี้เนาะครับที่แน่เนาะ
ค่ะเพิ่นซื้อ31ในฝันถามว่าซื้อเลขตัวใด31ถ้าล็อกคือสิบ่เกินตัวนี้หรอกค่ะ
อืม ก็มีโชคมีลาภนั่นแหละครับพอได้มีดวงกันซื้อได้หั่นล่ะครับเนาะดังบ่ดังก็ได้
ค่ะอาจจะได้อยู่สิได้หน่อยเรื่องใดเฮาก็ได้พอได้สุงวดอยู่
ครับ เลขสวยครับเลขสวยสวยสุดโตเลยครับ อืม